สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวราศีมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว และยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรอยู่ในภพอริของดวงชะตา ให้ท่านระมัดระวังการมีศัตรูที่อยู่รอบข้าง หรือสิ่งที่ทำให้ท่านเกิดอุปสรรคปัญหาในการดำเนินชีวิต รวมถึงคำพูด การเจรจาสิ่งใด มักจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จสักเท่าใดนัก รวมไปถึงการเซ็นสัญญา หรือเอกสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมในช่วงนี้ เพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสาร และยังเป็นดาวประจำตัว ไปอยู่ที่ทุสถานภพ จึงควรระมัดระวังในเรื่องนี้ค่ะ อีกทั้งดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวปุตตะก็โคจรเข้าภพอริ ท่านอาจจะได้รับความเดือดร้อนจากบุตรบริวารหรือลูกน้อง อาจจะสร้างปัญหาให้ท่านต้องมาตามแก้ไขปัญหาให้ค่ะ และยังมีดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะย้ายเข้าภพอริเช่นกัน ท่านจึงต้องระมัดระวังความเดือดร้อนที่เกิดจากเพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงาน อาจเกิดข้อบาดหมางกันในเรื่องการใช้คำพูด หรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ให้ท่านพยายามระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ด้านการงาน ชาวมิถุนมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หรือเจ้าเรือนการงาน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินถอยหลังอยู่ที่บ้านตัวเอง แต่ยังมีข้อดีคือมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งยังแสดงถึงความมั่นคงในหน้าที่การงาน หรือยังมีความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่นะคะ แต่เนื่องจากดาวพักองศา หรือโคจรเดินถอยหลัง อาจทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อกับหน้าที่การงาน ท่านต้องเพิ่มพลังให้กับตนเองหน่อยนะคะ การที่ดาวเดินถอยหลัง สิ่งที่ท่านทำอยู่อาจเกิดความล่าช้า ไม่เป็นไปตามแผนหรือเป้าหมายที่วางไว้ การงานบางอย่างอาจเกิดความล่าช้าถูกเลื่อนออกไป แต่ถึงจะล่าช้าอย่างไร ก็ยังก่อให้เกิดความสำเร็จได้นะคะ เพราะด้วยมาตรฐานดาวการงานยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่นั่นเองค่ะ ในด้านการเงินที่เรือนการเงินมีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ เล็งมาที่เรือนการเงิน ท่านยังคงมีค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่ท่านยังมีโชคลาภจากการลงทุนหรือการหาเงิน เนื่องจากมีพระราหูเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ที่ภพลาภะหรือโชคลาภ มีมาตรฐานเป็นเทวีโชค ท่านจะยังคงมีโอกาสในการลงทุน หรือมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆเข้ามา และยังมีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคนาเกิด ดาวโชคลาภมาทับตัวเช่นนี้ ก็จะเป็นโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรเดินถอยหลังเข้าสู่ภพวินาศ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะมีเกณฑ์ที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามามากขึ้น และให้งดเว้นการลงทุน งดเว้นการให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะโอกาสที่จะไม่ได้คืนมีสูงค่ะ ในด้านความรัก ชาวมิถุนมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ที่หมายถึงคู่ครองคนรัก ในเดือนพฤศจิกายนดาวพฤหัสยังคงอยู่ที่เรือนกัมมะ และยังโคจรพักองศาเดินถอยหลัง คนโสด หรือยังมีสถานะคู่ที่ไม่ชัดเจน ก็แนะนำให้รอโอกาสให้ดาวเดินดีกว่านี้ก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว อาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างๆกัน สาเหตุเกิดจากหน้าที่การงานหรือความจำเป็นอื่นๆ ในด้านสุขภาพ ให้ชาวมิถุนระมัดระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรือระบบลำไส้ หรือระบบภายในช่องท้องนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ